ก็ปกตินะคะชอบติดตามพวกการแต่งหน้าแล้วก็ เกี่ยวกับรีวิวต่างๆของเครื่องสำอางอยู่แล้วค่ะ ก็เลยได้อ่านใต้สารนะคะของ S Kawaii นะคะ แล้วก็เจอค่ะ ลูกเล่นเยอะมากแล้วก็หลายแบบแล้วก็เป็นธรรมชาติมากก็เลยสนใจลองซื้อมา จริงๆอ่ะแนะนำว่าให้ติดเข้ากับตัวทรงตานะคะ คนเราตาจะไม่เหมือนกันเนาะบางคนตาเล็กตาโตหรือว่าติดตามงานนะคะสมมติที่เราอยากออกงานแบบสวยจัดเต็มก็แนะนำเป็นแบบรุ่นที่เขาบอกว่าเน้นแบบตาเอ็กอย่างเงี้ยเขาก็มีรุ่นที่เหมาะกับการแต่งหน้าหลายรูปแบบอะค่ะ ก็แนะนำว่าให้เลือกแบบติดง่ายนะคะ แล้วก็แบบเนี้ยแกนบางๆค่ะทำให้ เวลาติดเนี่ยไม่เจ็บตาทำให้ใส่สบายคนไม่เคยติดเนี่ยก็จะไม่รู้สึกว่ามันหนักแล้วก็ระคายเคืองด้วยค่ะ วันนี้นะคะที่หลีเอามาให้โชว์ตัวแรกค่ะ จะเป็นตาใสค่ะ แล้วก็จะมีนี่ตาโต นะคะเห็นไหมเอ่ยแล้วก็จะมีค่ะเป็นตาหวานสาวๆที่ชอบแบบหวานๆก็แนะนำรุ่นนี้เลย แล้วก็จะมีตา X ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองแบบติดแบบใสๆก่อนนะคะ แบบเผื่อสาวๆเนี่ยชอบใช้แบบในชีวิตประจำวันค่ะ ติดไปเรียนไปทำงานในปกติแล้วดูไม่ออกว่าติดแล้วก็ดูธรรมชาติมากทำให้ดูมีมิติขึ้นนะคะ อย่างที่เห็นเนี่ยจริงๆเหมือนแต่งหน้ามาแล้วแต่ยังเหมือนแบบขาดอะไรไปบางอย่าง เพราะว่าดวงตานะคะเป็นหน้าต่างของหัวใจค่ะเพราะฉะนั้นสำคัญเลย เรามาดูแล้วก็เน้นกันที่ดวงตาก่อนเลยนะคะ
Written in the air. Oh, I was a dancer all along. Dance, dance, dance. Words can never make up for what you do. Oh,
ดูธรรมชาติแล้วก็ไม่เจ็บเลยค่ะ นี่กระพริบได้แบบสบายแล้วก็ไม่รู้สึกว่าหนักที่ตาเลยบางที่เราติดบางทีส่วนใหญ่ถ้าเกิดคนไม่เคยติดนะคะ จะรู้สึกว่ามันขัดขัดแปลกๆแล้วเนี่ยเราติดแล้วก็ดูเป็นธรรมชาติที่สำคัญนะคะ ใส่สบายก็สามารถนะคะติดตามได้นะคะที่ Instagram IG นั่นเองค่ะ collawitch นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นที่หน้าจอด้วยนะคะ แล้วก็ยังสามารถติดตามได้ค่ะที่ Facebook ด้วยนะคะที่ www.facebook.com/collawitch.company ค่ะ เดี๋ยวจะขึ้นที่หน้าจอเช่นเดียวกัน พร้อมออกงานแล้ว งั้นตอนนี้ลิลีขอไปออกงานก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ แล้วเจอกันค่ะ
Dance, dance, dance. I was a dancer all along.